สวัสดีครับผม วันนี้ทุกท่านอยู่กับสิทธินันท์มริทองครับ NJ Story วันนี้มาแนะนำวิธีการเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ครับ กติกาก็คือคุณต้องมี 1,000 Subscribe มี 4,000 ชั่วโมง และวันนี้จะมาแนะนำว่าหลังจากผ่านกฎเหล่านี้แล้วต้องทำอย่างไรต่อบ้าง เพื่อให้ได้รับจดหมายอย่างรวดเร็วด้วยนะฮะ ต้องบอกงี้ เพราะบางท่านกรอกข้อมูลผิดต้องกรอกใหม่ แล้วก็ทำให้เสียเวลาในการรอจดหมาย แทนที่จะได้จดหมายเลย บางคน 100 เหรียญแล้วจดหมายยังไม่มาทำยังไงดี มาดูกันครับว่ามีขั้นตอนต่างๆ อย่างไรบ้าง ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอกำลังใจคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปดีๆจากช่อง NJ Story กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับผมครับทุกท่านครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากที่เราผ่านกฎ 1,000 Subscribe 4,000 ชั่วโมงแล้ว เราต้องทำอะไรต่อบ้าง อย่างแรกเลยครับไปที่ปุ่มสร้างรายได้ของเราเข้าไปที่ YouTube Studio แล้วก็ไปคลิกที่การสร้างรายได้ตรงนี้ ไปดูตรงนี้นะครับว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมีครบแล้วหรือยังมีผู้ติดตามเท่าไหร่ของผมมีตอนนั้นอยู่ที่ 1,310 ท่าน 10 Subscribe แล้วก็มีเวลาในการรับชม 4,015 ชั่วโมง ดีใจมากเลย สิ่งที่เราต้องทำครับง่ายๆเลยครับ กดเลยครับ กดปุ่มนี้ครับ ผมขยายให้ดูแล้ว กดปุ่มเข้าร่วมเลย ปุ่มนี้จะโผล่ขึ้นมาเมื่อเราผ่านกฎที่เขาตั้งไว้ให้แล้ว บางท่านอาจใช้เวลาเดือนเดียวผ่าน 2 เดือนผ่าน 3 เดือนผ่าน 1 ปีผ่าน ของผมประมาณ 3 เดือนผ่านทำแบบจริงจังนะนี่ต้องบอกก่อน คือคลิปแรกเนี่ยมันลงไปตั้งแต่ปีก่อนนู้นนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้เลยคลิป 2 คลิปแล้วก็ทิ้งไว้ พอมาเริ่มจริงจังลงคลิปบ่อยขึ้นนะครับ เริ่มมีการแชร์ไปทาง Facebook ไปทาง LINE ไปทางช่องทางต่างๆครับที่อยู่บนโซเชียลให้คนรู้จักเรามากขึ้น ส่งหาเพื่อนส่งไลน์กลุ่มอะไรพวกนี้ส่งไปหมดเลยครับ จนได้มาครบตามกติกาของ YouTube มากดเข้าร่วมเลยฮะเข้าร่วมให้เรียบร้อย เมื่อกดเข้าร่วมหน้าต่างของการสร้างรายได้ของช่องจะเป็นแบบนี้นะฮะขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 มี 3 ขั้นตอนด้วยกันขั้นที่ 1 คือให้เราอ่านครับขยายมาดูซิให้เราอ่านเลยว่ามีเงื่อนไขให้เรายอมรับกฎกติกาข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube อย่างไรบ้าง กดเริ่มต้นครับ กดไปเลยครับ เอาเมาส์คลิกเลยเริ่มต้น คลิกเสร็จเรียบร้อยทำความเข้าใจข้อกำหนดครับ อ่านครับ ค่อยๆอ่านแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ อ่านลงมาเรื่อยๆ อ่านลงมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นให้เราคลิก 2 ปุ่มด้วยกันก็คือฉันยอมรับข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube ส่วนอันล่างจะรับหรือไม่รับอันนี้แล้วแต่เราแต่ผมรับฮะ อะไรที่มันสบายใจรับไปเถอะอยากได้ขึ้นจาก YouTube เนาะกดรับให้หมดเลยกด 2 อันแล้วกดยอมรับข้อกำหนดครับคลิกเรียบร้อย ขั้นตอนที่ 1 ก็จะเสร็จสมบูรณ์ ตรงนี้เสร็จง่ายมากแค่เราคลิกยอมรับก็จบแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ครับผมลงชื่อสมัครใช้ Google AdSense นะฮะก็คือสร้างบัญชี AdSense นั่นแหละ กดเริ่มต้นครับ สร้างมาเลยฮะกดปึ๊บเรียบร้อยนะฮะกดมาแล้ว ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา มีบัญชีอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ เอางี้ผมมโนว่าทุกคนเนี่ยคือมือใหม่แล้วกัน ไม่เคยมีบัญชี AdSense มาก่อน ผมก็จะคลิกไม่ฉันไม่มีบัญชี adsense ที่ใช้งานอยู่ คลิกให้เรียบร้อยแล้วกดดำเนินการต่อครับนี่กดตรงนี้นะ ฉันไม่มีบัญชี adsense ที่ใช้งานอยู่ แล้วกดดำเนินการต่อ จากนั้นจะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมา เราก็ดูว่าข้อมูลของเราถูกต้องหรือไม่ มันจะมีชื่อช่องของเรา NJ Story ทุกท่านใครยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกดนะฮะ NJ Story คลิปดีมาก <laughs> โอยตัวเองด้วย ต่อมาดูใช้ประโยชน์จาก adsense ให้คุ้มค่ายิ่งขึ้น ตรงนี้ก็ตอบไปเลยครับ ใช่ครับ ส่งความช่วยเหลือและคำแนะนำให้ฉันด้วยนะ เลือกประเทศของเรา เราอยู่ประเทศอะไรก็ใส่ไปประเทศไทยใช่ไหมฮะไปกดให้เรียบร้อยนะ ประเทศไทย จากนั้นมาถึงตรงนี้ครับ ให้เราคลิกว่าฉันได้อ่าน และยอมรับข้อตกลงแล้ว แล้วก็กดสร้างบัญชีได้เลยครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เอง พอมาถึงหน้าสร้างบัญชีเสร็จเขาให้เรากรอกข้อมูลลูกค้าครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะทุกคนผมย้ำนะสำคัญมากผมกรอกผิดต้องบอกตรงเลย เขาให้ดูอะไรบ้าง1ครับโปรไฟล์ของเราถูกต้องไหม NJ Story แล้วก็จะมีรหัสชำระเงินด้วยนะ แต่ผมแบงค์เอาไว้ ประเภทเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าเป็นบริษัทก็ใส่เป็นนิติบุคคล แต่ผมเป็นบุคคลธรรมดา ผมก็เลือกเป็นบุคคลธรรมดา ที่อยู่ใส่ชื่อ ขอย้ำนะฮะ โปรดใส่เป็นภาษาอังกฤษครับ อย่าใส่ภาษาไทยครับ เพราะตอนที่คุณกรอกข้อมูลภาษีครับ ถ้าคุณกรอกเป็นภาษาอังกฤษตรงนั้น แล้วตรงนี้เป็นภาษาไทย มีปัญหาครับ ไม่ตรงกันครับ ผมเจอมาแล้ว ต้องมาแก้ข้อมูลตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษใหม่อีกรอบหนึ่ง บรรทัดที่1เราให้ใส่ที่อยู่บ้านเลขที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยฮะ บ้านเลขที่เท่าไหร่ ซอยอะไร ถนนอะไร ตรงนี้ใส่ให้ครบเลยนะ มันจะได้ไปถึงของเรานะฮะ ถ้าเราใส่ไม่ครบ ไปไม่ถึงครับ บรรทัดที่2ครับ ตำบลแขวงอะไร เขต อยู่ที่เมืองนะ เมืองก็เป็นเขตอะไร ผมใส่เมืองตอนที่ผมส่งนะ ผมใส่เป็นกรุงเทพมหานคร ปรากฏว่าจดหมายผมไม่มีครับ ไม่มีเขต ไม่มีแขวง ไม่มีเลยครับ แต่ไปถึงเพราะว่าผมใส่บรรทัดแรกละเอียดและชัดเจน และที่สำคัญคือรหัสไปรษณีย์ผมใส่ถูกต้องนะฮะ ก็เลยเพิ่นโชคดีแล้วกันว่ามาถึง แต่ถ้าเกิดใครที่กลัวมาไม่ถึง แล้วแบบเอาสบายใจนะ ใส่ไปเลยครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ ใส่เขต ใส่อำเภอ ใส่แขวง ใส่ตำบลอะไรให้เรียบร้อย บรรทัดที่1ใส่ชื่อหมู่บ้านไปด้วยให้เรียบร้อย เขาจะส่งถึงเราได้อย่างแน่นอน ต่อมาเลือกจังหวัดตรงนี้ผมไปกรอกเมืองเป็นจังหวัดกรุงเทพบางกอก มันก็เลยเป็นบางกอกกรุงเทพ เราเลือกกรุงเทพครับ เห็นข้างล่างเป็นภาษาไทย ไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาเขาปริ้นจดหมายส่งมาให้เราเนี่ย มันจะมีชื่อเราเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นจังหวัดเนี่ยเป็นกรุงเทพเป็นภาษาไทย อันนี้สบายใจได้ ใส่รหัสไปรษณีย์ให้ถูกต้อง แค่นั้นแหละถึงแน่นอน ต่อมาเรียบร้อยครับ อยู่ระหว่างดำเนินการ ในขั้นตอนที่2 รอประมาณสัก 4-5 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงนะ แล้วแต่คนนะ บางคนก็ชั่วโมงเดียวจบ บางคนก็รอประมาณ1วัน อันนี้ไม่นานก็ประมาณนี้ฮะ 4-5 ชั่วโมง ต่อมาขั้นที่3ครับ เมื่อขั้นที่ 2 เสร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ ขั้นที่3เนี่ยเขาจะบอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ ตรงนี้ผมใช้เวลา 1 คืนครับ 1 คืนนะ คือผมกดเรียบร้อยประมาณ 4 ทุ่มในขั้นตอนที่2เนี่ยแล้วผมรอประมาณสักเที่ยงคืน มันก็บอกว่าเสร็จสมบูรณ์ แล้วผมต้องรอเช้าอีกวันหนึ่งไปถึงประมาณสัก4 โมงถึง5 โมงเย็นไอ้ขั้นตอนที่ 3 ของผมถึงจะเรียบร้อย ขั้นตอนที่ 3 คือเขาจะตรวจสอบยิ่งวิดีโอคุณเยอะเท่าไหร่ ก็จะตรวจสอบนานมากขึ้นเท่านั้น ตรวจสอบอะไรบ้างทีมของช่อง คลิปที่มีคนดูเยอะที่สุด คลิปที่อัปเดตล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาจะคอยดูเขาจะใช้คนเข้ามาช่วยดูนะ ไม่ได้ใช้แค่ AI เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอนานพอสมควร บางคนอาจจะต้องรอเป็นเดือนเลยก็มี <laughs> ก็แล้วแต่ดวงด้วยแหละอันนี้ต้องบอกตรงไม่มีระยะเวลาที่แน่นอนจริงๆนะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการนะฮะอันนี้ก็รอไป เมื่อเราทำตามขั้นตอนที่ 3 เรียบร้อย ถูกรับการอนุมัติตรวจสอบผ่านแล้ว จะโผล่หน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ในช่องการสร้างรายได้ ตรงนี้ก็คือมันจะบอกเลยว่าตัวเลือกในการสร้างรายได้มีโฆษณา มีอะไรบ้าง การรับชำระเงิน ไอ้ตรงนี้การรับชำระเงินเนี่ยต้องรอนะฮะว่าเหรียญในการสะสมเนี่ยเงินที่ได้จาก YouTube อ่ะถึงเกณฑ์ที่กำหนดมันจะมีขั้นตอนให้เราทำต่อไปเรื่อยๆอ่ะตรงนี้ก่อนเลย พอเห็นหน้านี้สิ่งที่ต้องทำนะครับ กดปุ่มนี้ครับ สร้างรายได้จากวิดีโอครับ อย่าลืมกดนะทุกคน คือทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วอัพคลิปต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้มาสนใจเลย ปรากฏว่าคลิปเก่าๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะ อย่าลืมสร้างรายได้จากวิดีโอ กดเลยครับ กดเรียบร้อยครับผม จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมาครับ เขาบอกว่าตั้งค่ากำหนดสร้างรายได้ ให้เราคลิกสร้างรายได้จากวิดีโอทั้งหมดเลย กดตรงนี้นะปุ่มที่2นะครับ ปุ่มที่2นะครับ และนี่ปุ่มที่2ปุ่มนี้นะอย่าลืมนะสำคัญมากๆนะ กดปุ่มนี้ แล้วก็ใช้ค่ากำหนดก็คือเลือกวิดีโอทั้งเลือกโฆษณาทั้งหมดเนี้ย คือโฆษณาเนี่ยมันจะมีอยู่5แบบด้วยกัน โฆษณาแบบ playlist จะอยู่ด้านข้าง ให้คนดูแล้วกดได้ โฆษณาแบบทับซ้อนคือระหว่างวิดีโอจะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาเป็นแท็บโฆษณา โฆษณาการ์ดผู้สนับสนุนก็จะโผล่ข้างๆวิดีโอ แล้วก็โฆษณาแบบข้ามได้ คือโฆษณาข้ามได้จะมีประมาณ 6 โฆษณาด้วยกัน ตอนเริ่มต้นวิดีโอจะมี 2 โฆษณาใช่ไหมฮะ กลางวิดีโอถ้าเกิน 8 นาทีมีอีก 2 โฆษณา ท้ายวิดีโอก็มีอีก 2 โฆษณา ยิ่งโฆษณาแสดงเยอะเท่าไหร่ รายได้ของเราก็เยอะขึ้นมากเท่านั้น แล้วก็ โฆษณาแบบข้ามไม่ได้ ไอ้2ตัวเนี้ยเราเลือกไม่ได้นะ ว่าอยากให้คลิปไหนเป็นโฆษณาแบบไหน เดี๋ยว YouTube เขาตัดสินใจแล้วเอามาลงเอง ไอ้โฆษณาข้ามไม่ได้เนี่ยก็คือโฆษณาที่ต้องทนดูมัน 3-5 วินาที ก่อนที่จะกดข้ามโฆษณา หรือมันจบไปของมันเอง ประมาณนี้ เลือกทั้งหมดเลยครับ ใช้ค่ากำหนดนี้กดเรียบร้อยครับผม เขาก็จะบอกว่ากำลังอัปเดตวิดีโอนะฮะ ตอนนี้คุณทำอย่างอื่นได้ ตรงนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 30 นาที ผมมีอยู่ประมาณ 70-80 คลิป ประมาณ 30 กว่านาทีนะครับ เห็นไหมครับว่าการสร้างรายได้มันจะถูกปิดหมดเลยในตอนแรกก็คือหลังจากที่เราผ่านกฎกรอกข้อมูลเรียบร้อยตรวจสอบแล้วทุกอย่างจะถูกปิดหมดต้องรีบไปเปิดให้เร็วที่สุด แม้แต่บาทเดียวก็คือเงินนะทุกคนต้องบอกนะอย่าทิ้งไว้เป็นคืนนะบาทเดียวก็คือเงินเนาะ รอประมาณ30นาทีเมื่อ30นาทีเสร็จแล้ว ทุกคลิปเนี่ยมันจะถูกเปิดหมดเลยแต่ ย้ำนะครับแต่ย้อนกลับไปดูครับบางคลิปไม่ถูกเปิดครับเจอมาแล้วครับผมอย่างคลิปนี้มันถูกปิดอยู่นะฮะเนี่ยดูเครื่องหมายเนี้ยคลิปไหนที่ไม่มีสีเขียวเนี่ยนะฮะมันปิดอยู่เพราะฉะนั้นลองเลื่อนไปดูวิดีโอเก่าๆบางคนบอกว่าเฮ้ยวิดีโอเก่าเนี่ยมันไม่สร้างรายได้ไม่มีใครดูหรอกเฮ้ยจริงครับคลิปเก่าผมเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะที่ผมไม่ได้ทำแบบจริงจังนะทำแบบทำแล้วก็ทิ้งไว้นะ มียอดค้นหาเข้ามาอย่างน้อยวันละ5วิว10วิวเงินทั้งนั้นครับผมไม่ไปเปิดเนี่ยไม่ได้ตังค์นะหรือบางทีคุณไปเปลี่ยนปกคลิปให้มันน่าดึงดูดน่ากดมากยิ่งขึ้น คนก็จะกดมากยิ่งขึ้นแต่ที่สำคัญถ้าเราไม่เปิดนะครับไม่ได้เงิน ดังนั้นไปเช็คให้หมดถึงจะให้ระบบเปิดให้ทั้งหมดแล้วก็ตามค่อยๆไปนั่งไล่เช็คดูแล้วก็จะดูว่าอ๋อนี้ไม่ได้เปิดไว้ไปกดเปิดให้เรียบร้อยนะครับเอาเมาส์ไปคลิกเนี่ยตรงปุ่มไอ้เปิดเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยแล้วมันจะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมาก็คลิกเปิดแล้วก็บันทึกเท่านี้เองก็จะมีการสร้างรายได้โผล่ขึ้นมาวันแรกครับผมหน้าช่องของผมก็จะมีการอัปเดตรายได้โดยประมาณของคุณอันนี้หลังจากที่เราทำ3ขั้นตอนจบแล้วและเราได้ทำการเปิดโฆษณาเปิดสร้างรายได้ให้กับคลิปวิดีโอทุกคลิปแล้ว วันที่1ครับ4 ทุ่มถึง8 โมงเช้ามีอยู่ 0.08 เหรียญ คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าอัปเดตรายได้แต่ละวันไม่ตรงกัน บางวันตี 5อัปเดตบางวัน 10 โมงอัปเดตบางวัน 5 โมงเย็นอัปเดตเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสนะครับแต่ว่าก็ดูแล้วกันว่าแต่ละวันเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ไปดูหลังบ้านได้นะว่าแต่ละวันเนี่ยเป็นได้เงิน เท่าไหร่ได้เหรียญเท่าไหร่และคลิปไหนได้เหรียญเยอะได้เหรียญน้อยไปดูหลังบ้านได้ละเอียดมาก ตอนนี้ได้ 0.08 ครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือลองเข้าไปดูในข้อมูลวิเคราะห์แล้วมันจะมีปุ่มสร้างรายได้โผล่ขึ้นมาแล้วก็กดไปดูสร้างรายได้รายได้โดยประมาณของคุณของทั้งช่องนะฮะมันจะอยู่ตรงนี้ และ RPM คืออะไรสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเจอ RPM คือจำนวนโฆษณา 1,000 โฆษณา จะได้รายได้เท่าไหร่ เช่นเพิ่งเปิดสร้างรายได้ถ้ามีโฆษณาแสดงณเวลานั้นเลยผมจะได้เงิน ทุกๆ 1,000 ครั้งของโฆษณาที่มีคนเห็น ได้อยู่ที่ 0.005 ดอลลาร์หรือ 0.005 เหรียญนั่นเอง เฮ้ยน้อยจังเลยทำไมเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ครับมันเพิ่งเปิดสร้างรายได้พอผ่านไป1วันเดี๋ยว RPM เนี่ยมันจะค่อยๆขยับขึ้นตอนนี้เฉลี่ยผมอยู่ที่ประมาณ2 ถึง 3 เหรียญ 1,000 โฆษณาผมจะได้เงินอยู่ 2 ถึง 3 เหรียญประมาณนั้น ต่อมา CPM คืออะไร ทุกคนสงสัยมาก CPM คือคนที่จะโฆษณาต้องจ่าย อันนี้คือคนดูคลิปเรา 1,000 โฆษณานะฮะ เราได้เงิน ส่วนอันนี้เจ้าของโฆษณาต้องจ่าย 1,000 การแสดงผลจ่าย 1 ดอลลาร์นี้นะครับ CPM มันขึ้นขึ้นลงลงครับ บางวันมันก็ขึ้นครับ และแต่ละคลิปไม่เท่ากัน อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยของช่อง บางคลิป CPM 50 ดอลลาร์ บางคลิป CPM 100 ดอลลาร์ ก็มีครับ หมายความว่า ผู้โฆษณาครับต้องจ่ายเงินถึง 100 ดอลลาร์ เพื่อจะลงโฆษณาในคลิปนั้น แต่ค่าเฉลี่ยที่ดีนะ ผมว่านะจริงๆอยู่ที่ประมาณ 4-5 ดอลลาร์ น่าจะเพียงพอ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย 4-5 ดอลลาร์เนี่ยพอเป็น RPM เนี่ยมันก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 มันไม่ได้relate กันนะต้องบอกก่อน แต่ผมดูวิเคราะห์แล้วก็นั่งจ้องอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยประมาณ 30 กว่าวันมาแล้วCPM ประมาณ 4-5 ดอลลาร์กำลังสวยๆ RPM ประมาณ 2 ดอลลาร์กำลังสวยๆ 2-3 ดอลลาร์นี่ก็สวยนะ ทำยังไงให้เลขตัวนี้มันขยับ คือแต่ละคลิปนะฮะมันจะมีความเฉพาะเจาะจง เช่นคลิปเฉพาะทาง คลิปเรื่องเครื่องมือ คลิปเรื่องรถ หรือถ้าเป็นคลิปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีกลุ่มผู้ชมที่แตกต่างกัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นลองดูหลังบ้านนะครับ ผู้ชมของท่านมีอายุเฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าอายุเฉลี่ยน้อย 18 ปี หรือ 18-20 ประมาณนี้นะฮะRPM เนี่ยจะขึ้นน้อยมาก เพราะ YouTube มองว่าคนที่อายุน้อยเนี่ยมีรายได้น้อย คนที่อายุเยอะมีรายได้เยอะ ก็คาดหวังว่าคนที่มีรายได้มีอายุเยอะเข้ามาดูคลิปของเรา เยอะเท่าไหร่ ก็มี RPM ที่จะสูงขึ้นมากเท่านั้น YouTube มันจะมองประมาณนี้นะครับ อันนี้จากการวิเคราะห์เองนะ ไม่ได้บอกว่ามันถูกต้องตามนี้นะฮะ แต่ผมวิเคราะห์ประมาณนี้จาก 30 วันที่ผ่านมา สิ่งสำคัญครับนะวันที่ 1นะ อันนี้ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่ง ได้มา 27 เหรียญ จริงๆ ต้องบอกว่าพอครบ 10 เหรียญท่านจะได้เอกสารฉบับหนึ่งครับ ไปดูที่การสร้างรายได้เมื่อครบ 10 เหรียญนะครับ เมื่อครบ 10 เหรียญหน้าต่างนี้จะเปลี่ยนไปครับ การดำเนินการให้เสร็จสมบูรณ์ ขอให้ดำเนินการยืนยันข้อมูลส่วนบุคคล สิ่งที่เราต้องทำตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ รอให้ครบ 10 เหรียญก่อน แล้วเขาจะมีจดหมายมาหาเราฉบับหนึ่งครับในอีเมล อันนี้ผม 10 เหรียญวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ก็จะมี Gmail บอกว่าวันนี้เขาได้ส่งหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลหรือพินให้กับคุณทางไปรษณีย์ คุณจะรู้แล้วว่าอ๋อ10 เหรียญมีจดหมายมา และมีพินที่ส่งมาทางไปรษณีย์มีอีเมลมาในนี้นะ แล้วก็มีพินที่ส่งมาทางไปรษณีย์หาเรา คำถามต่อมาพินเนี้ยมันใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าเรามีเวลานะครับที่จะต้องเอาพินเนี้ยไปกรอก4 เดือนนับจากวันที่เราส่งพินนั่นหมายความว่าวันที่21พฤศจิกายนเนาะธันวามกรากุมภามีนา21มีนาผมต้องกรอกพินนี้ ถ้า21มีนาผมยังไม่กรอกพินนี้โฆษณาจะถูกระงับและไม่ได้รายได้จากคลิปวิดีโอ อันนี้สำคัญดังนั้นถ้าสมมุติว่าผ่านไปสักเดือนหรือ2เดือนยังไม่ได้นะครับลองให้เขาส่งใหม่หรือไปดูว่าที่อยู่ชื่อที่อยู่เนี่ยมันถูกต้องไหมมันสามารถมาส่งถึงหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ไปแก้ไขและให้เขาส่งใหม่ได้ครับแล้วพอส่งใหม่ก็จะได้จดหมายฉบับนี้มาก็จะได้ต่ออายุไปเรื่อยๆประมาณนี้นะฮะ และของผมครับผมมาถึงครับวันที่3ธันวาคมครับได้ ส่งไปที่บ้านไม่ได้เป็นบ้านที่ผมอยู่นะเป็นบ้านที่อยู่ตามบัตรประชาชนใช่อีกนิดนึงกรอกข้อมูลตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนครับอันนี้ปลอดภัย บางคนบอกว่าเอ้ยไม่ต้องก็ได้กรอกที่ไหนก็ได้อันนี้ก็ไม่เป็นไรไม่มีถูกไม่ผิดนะแต่ความเชื่อผมคือกรอกตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนอันนี้มาถึงเร็ว <laughs> มาตัวหนึ่งนี่แม่ถ่ายรูปส่งมาให้ดูครับส่งมาเลยวันที่3ธันวาว่าจดหมายมาแล้วนะนี่คือเตรียมกับแม่ไว้ก็นั่งรอทุกวันนะฮะ ใช้เวลาทั้งหมด12วันครับของผมนะ12วันบางท่านอาจจะนานกว่านี้หรือบางท่านอาจจะเร็วกว่านี้ และที่สำคัญคือส่วนใหญ่เราจะเจอใน Facebook หรือว่า Google เขาให้ดูแต่ด้านหน้าใช่ไหมผมเปิดด้านหลังให้ดูครับนี่ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าจดหมายของผมเนี่ยไม่มีเขตไม่มีอำเภอ บางกอกกรุงเทพ กรอกแบบคนกรอกไม่เป็นนะต้องเข้าใจนะว่าครั้งแรกแล้วไปดูคลิปคนอื่นก็ฟังคนนึงก็บอกว่าเป็นภาษาไทยคนนึงก็บอกเป็นภาษาอังกฤษคนนึงก็ไม่รู้อะเราก็ไปมาอย่างเงี้ยนะฮะก็จนได้มาแบบเนี้ยแล้วบางคนก็ไม่ยอมบอกเลยว่าบรรทัดที่2ของไอการกรอกที่อยู่ต้องใส่อะไร เราก็ไม่รู้แต่ว่ามันมาถึงเพราะว่าไอช่องแรกของผมเนี่ยละเอียดที่อยู่เลขที่บ้านเนี่ยอันนี้ผมใส่ชัดซอยแยกถนนชัดเพราะฉะนั้นถ้าแล้วที่สำคัญคือรหัสไปรษณีย์ถ้ารหัสไปรษณีย์เนี้ยไปถึงแล้วเขาดูชื่อถนนเขารู้เลยว่าอยู่ตรงไหนอ่ะอันนี้ไปรษณีย์ส่งได้จดหมายส่งมาจากมาเลเซียเดานะครับว่ามาจากมาเลเซียอันนี้ก็เดานะมันอาจจะมาจากประเทศไทยแล้วก็ถ้าไม่มีใครรับจดหมายเนี่ยให้ส่งกลับมาเลเซียก็ได้แต่ผมเดาว่ามันปริ้นมาจากมาเลเซียแล้วส่งมาที่ประเทศไทยดังนั้นกลับไปที่เดิมครับการสร้างรายได้ของเราเมื่อได้จดหมายแล้วเปิดให้เรียบร้อยนะครับไปกดปุ่มดำเนินการนะครับตรงนี้กดได้เลยนะครับหรือเราไปกดที่อีเมลก็ได้ยืนยันที่อยู่ คือผมกดที่ในช่อง YouTube ผมอะปรากฏว่าไป Google AdSense แล้วเนี่ยมันกลายเป็นภาษาอังกฤษ ผมก็เลยไปกดใหม่ที่อีเมลมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นภาษาไทย พอกดที่อีเมลยืนยันเรียบร้อยนะครับให้เรากดต่อก็คือ ไอสิ่งที่ต้องทำเนี่ยหรือ to do list ด้านล่างเนี่ยเขาบอกว่าให้เรายืนยันภายใน4เดือนนะครับเราได้ส่งจดหมายไปรษณีย์ตั้งแต่วันที่21แล้วคุณน่าจะได้รับภายใน 2-4 สัปดาห์กดไปเลยยืนยันกดยืนยันปึ๊บก็จะมี หน้าตายืนยันแบบนี้ให้เรากรอกข้อมูลพิน จดหมายที่ได้มานะครับอยู่ไหนเอ่ย จดหมายหน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แล้วก็ด้านในมันจะมีพินอยู่นี่ตรงนี้ ไม่ให้ดูพินหรอกเดี๋ยวจะไปซื้อหวย พินมันอยู่ประมาณนี้ดูจอเล็กๆนะไม่ได้เปิดจอใหญ่ให้ดูก็เอาพินในนี้ครับไปกรอก ตรงยืนยันยาว6หลักนะครับการยืนยันยาว6หลักใช้ชื่อแปลกๆนะภาษาไทย เอาไปกรอกเลยแล้วก็กดส่ง แต่ก่อนนี้ก่อนจะให้กดส่งให้ดูข้อมูลตรงนี้ก่อน อันนี้ข้อมูลฝั่งนี้เขาจะบอกว่ามันส่งมาเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับถึงใคร ตรงนี้จะไม่ได้เป็นชื่อผมนะ ผมตอนแรกผมก็เริ่มกังวลว่าผมไม่ได้ใส่ชื่อนามสกุลในที่อยู่แล้วเขาจะส่งมาได้ยังไงแต่ด้านหลังน่ะมันจะถูก พิมพ์ชื่อนามสกุลผมอัตโนมัติอยู่แล้วจากเจ้าของช่องนะครับสบายใจได้ แล้วก็ถ้าสมมุติท่านไม่ได้รับพินภายในสัก 2-4 สัปดาห์สามารถมาส่งพินอีกครั้งได้นะครับ ก็ส่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะมาถึงบ้านเราอะฮะสบายใจแต่ทุกครั้งที่ส่งก็พยายามเช็คที่อยู่หรืออาจจะลองเปลี่ยนที่อยู่ก็ได้ว่ามันถูกต้องไหมก็ส่งอีกครั้งหนึ่งอ้าวจากนั้นก็มากรอกพินเมื่อได้รับจดหมายจาก Google แล้วก็เอามากรอกให้เรียบร้อยนะครับเมื่อกรอกเรียบร้อยเสร็จครับเขาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ว่าเสร็จสิ้นครับผม สบายใจมากๆเลยทุกคน <laughs> ครับผมก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับตั้งแต่ผ่านกฎของ YouTube ไปจนถึงเมื่อได้รับพินมาแล้วใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยก็ตามคำแนะนำเลยครับพยายามใส่เป็นภาษาอังกฤษให้หมดจะได้ไม่มีปัญหานะและ 1 ใส่เป็นภาษาอังกฤษ 2 ใส่ตามบัตรประชาชน อันเนี้ยสบายใจเรื่องของการกรอกข้อมูลภาษีด้วยตรงคลิปนี้ผมจะมีแนะนำเรื่องของการกรอกข้อมูลหลังผ่านกฎกับเรื่องของการได้รับพินแต่มันจะมีอีกหนึ่งส่วนครับที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการกรอกข้อมูลภาษีถ้าเราไม่กรอกข้อมูลภาษี YouTube จะมองว่าเราเนี่ยเป็นประชาชนของอเมริกาเขาจะหักภาษีเยอะมาก 30% 40% ผมไม่มั่นใจแต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้อยู่ในประเทศอเมริกาเราอยู่ประเทศไทยเราต้องได้รับการยกเว้นภาษีก้อนนั้นครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับจะสอนวิธีการกรอกข้อมูลภาษีว่ากรอกอย่างไรให้มันถูกต้องและไม่ผิดพลาดเพราะผมกรอกผิดพลาดมาแล้วครับผมต้องไปแก้ไขใหม่เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะไอ้ข้อมูลภาษีเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องรีบกรอกก็ได้เพราะว่าเราต้องรอ10เหรียญหรือว่ารอ100เหรียญถึงจะถอนเงินใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะ ให้ลองกรอกดูนะครับก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งแนะนำเนาะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับผมสิทธินันท์ มณีทอง NJ Story ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกท่านอย่าลืมครับให้กำลังใจผมนิดนึงกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ให้กำลังใจพูดคุยกันนะครับและอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆจาก NJ Story สำหรับวันนี้ผมสิทธินันท์ มณีทอง NJ Story สวัสดีครับ